ทุกคนเบิ่งแนวกินยายบล วันนี้จะกินข้าวกับปลาแดกบองนะคะ กินข้าวกับปลาแดกบองแล้วก็จะกิน ส้มผัก ปลาแดกบองเจ้าของเค็ดนี่แหละ ลูกพากันกินแล้วเนี่ยเบิ่งห้อยเขาขูด <laughs> ห้อยเขาคุยปลาแดกบองกับส้มผัก ส้มผักแป้นย่างโคตรแซ่บเลย อันนี้ก็ยายบลซื้อมาจากตลาดอีกละมื้อนี้อืม สองร้อยห้าสิบ แซ่บๆทุกคนเสียง เสียงโรงเรียน มาบัดนี้ทุกคนโอ้ยกล่องยายบลตั้งไว้ขวมซะเนาะบัดนี้เนาะ ยุกเยกยุกเยกอยู่นะทุกคน เมื่อยว่าสิตำบักฮุงก็เลยบ่ตำ กินจังซี่อ่ะ อืม อืม แซ่บ สมบักเป็นเจ้าของคันเอง คันหมู่บ้าน อืม สุดยอด มื้อนี้กำลังกินเลยเนี่ยส้มผัก เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ แบ่งไปให้ญาติ ฮ้อนมื้อนี้ยังฮ้อนเลยทุกคนเลย สองมื้อแล้วล่ะเมื่อวานกับมื้อนี้ฝนบ่ตก อืมหวานกุ้งก็ได้สดๆ กุ้งสดๆเด้ง อืม ปลาร้าบองคุยเอา ปลาร้าบองผัดสุก ว่ามันปลาร้าดิบเด้อทุกคน เดี๋ยวมันก็บ่ใครบ่บ่บ่กล้ากินแล้วเดี๋ยวนี้ บ่กล้ากินปลาร้าดิบ ปลาร้าในไหในหยัง บ่กล้ากินเด้อใส่ตำบักหุ่งไม่จะเฮ็ดปลาร้าสุกเบิด แมงวันกับ ส้มผักแป้นถือกันขนาดเนี้ย เพียงค่อยมักแมงวัน อืมหวาน คิดแล้วสิเฮ็ด ลูกเขา ขัวเคียงบดเคียงให้แล้วสิไป ปรุงปลาร้าแล้วก็สิเฮ็ด มื้อนี้สิแล้วแลงอยู่ แล้วค่ำอยู่เหมือน จังไดก็ต้องเฮ็ด งานจนละ เทิงลูกค้าสั่ง เขาเจ้าอยากได้ไปหยังบุ เอาไปแจกพี่แจกน้องนะครับ ห้าร้อย ห้าร้อยเงิน เรียนแข่งกีฬา ผักหลายหลายพี่น้อง บักแสงอ่อนเอ้ย บักลิ้นฟ้าเอ้ย หลายอากลากเบิดต้องกิน หมักเสาวรส โตกาซาก เก็บออกหลายสุดแล้ว คุยเอาคักๆปลาแดกบอง มันกุ้ง แหน่นั่น อีถุงคือต่อสิทากินมันก็สิทากินเจ้าละเน่งเอ้ยสูบ่ไป ว่าสิพากันไปใส่ดังใส่ม่อง ไล่เอาปลาขาวอีกหรือบ่ได้ไปซ้ำยากเฮ็ดเครื่อง เครื่องปลาแดก ผู้แม่ก็ออกตลาดไปซื้อพวกพริกพวก ไอ้ชูรสน้ำตาลอีหยังนะ ให้ผู้เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาเฮ็ดถ่า เขาหั่น ข่าตะไคร้ไว้ค่ะขั่วไว้ค่ะ เฮ็ดจุละหลายนี่คนผู้เดียวเฮ็ดบ่ไหว เฮ็ดไหวแต่ก็ซ่าน่ะก็สิได้ ก็สิแล้ว เทศนี่ก็บ่รู้สิได้จักร้อยกระปุกบุ เฮ็ดเป็นโรงทานเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นกระปุกน้อย เขาก็สิไปซื้อกระปุกมา ที่เราก็เฮ็ดเวียกทุกคนเอ้ยเกิดเป็นคน เกิดเป็นคนก็ต้องทำงานน่ะเนาะ ยามสำบายก็สำบายยามลำบากก็ลำบาก <laughs> อืม แบบ กินหลายก็บ่ดีเด้ออาหารทะเล คอเลสเตอรอลสูงนะคะ อาหารทะเลนี่คอเลสเตอรอลสูงไม่ว่าจะเป็น กุ้งเป็นหมึก คอเลสเตอรอลสูง คุณ แข่งอย่างนอน แข่งบอลบ่วะ ตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว ผู้ผักไม่ต้องมาตายแล้ว อิ่มเด้อบัดนี้ยายบลอิ่มแล้วเด้ทุกคนเด้อ อืม มันเตะบอล อืม กินเบิดก่อน กินเบิดก่อน อืม ครับ จบพอ เฮ็ดเวียกก่อนมันทุกคน หาใส่หมวกใส่เอี่ยมเฮ็ดเวียกก่อนมัน แซ่บๆเอาละบ๊ายบาย